สองสาม Aim Higher สวัสดีครับพวกเรา The Seven ครับ
ขอเป็นแนะนำทีละคนเลยค่ะ
สวัสดีครับผมพีนะครับผม สวัสดีครับผมชื่อ Yongkwon
สวัสดีครับ ผมโยโย่ครับ
สวัสดีครับชื่อ Woochul ครับ
สวัสดีครับ ชื่อป่าครับผม
สวัสดีครับผมชื่อ Yunmin ครับ
สวัสดีครับ ชื่ออบนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างเอ่ยวันนี้เราได้ทั้งแบบว่าประกาศชื่ออ่าของเราเลยเราชื่อว่าอะไรนะคะวงของเรา
The Seven ครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ได้ on stage ประกาศชื่อแล้วก็มาเจอแฟนๆด้วย
พี่ป่าพี่ป่าเลย
ครับก็เอ่อวันเนี้ยมันเอ่อมันเหมือนมันเกินฝันเนาะมันเป็นวันที่พวกเราเนี่ยก็รอมาค่อนข้างนานหลังจากจบรายการอะไรแบบเนี้ยครับ พอมาถึงบรรยากาศจริง ๆ แล้วก็ทำให้พวกเราแบบหายเหนื่อยไปเลยจากที่แบบเหนื่อยกันมาค่อนข้างนานอะไรแบบเนี้ยครับผม
ก็ดีใจมาก ๆ ครับที่คนมาดูเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็พวกเราตั้งใจกันจริงๆเนาะกับ stage ครั้งนี้เรามีเวลาซ้อมกันค่อนข้างที่จะนานแล้วก็เราบินไปถ่ายทำ เอ็ม วี ที่ที่เกาหลีเลยนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะสร้างผลงานที่ดีที่สุดเพื่อในการเดบิวต์ในวันนี้ครับ
ต้องถามก่อนว่าบินไปที่เกาหลีเนี่ยเราถ่าย เอ็ม วี อย่างเดียวหรือเปล่าที่เราบินไปที่เกาหลีนะคะเราไปถ่าย เอ็ม วี อย่างเดียวหรือเปล่า
ครับ
촬영했을 때 뮤직비디오 촬영만 했는지 아니면 다른 것도 했는지 알려주시겠어요?
ครับผมก็จริงๆ เรามีไป interview ให้สื่อต่างๆ ที่เกาหลีด้วยครับผม แล้วก็เอ่อ
เต้น
ซ้อมเต้น
ใช่ซ้อมเต้น ซ้อมซ้อมเต้นก็เพื่อถ่าย เอ็ม วี ครับผมใช่
คนไทย
แค่นี้ครับ แค่นี้ใช่ปะ
ใช่แล้วอย่างวันนี้นะคะเราได้ debut stage กับเพลงนี้เลยกว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยคือแบบมันมีความกดดันไหมก่อนที่จะขึ้น debut stage
그 이번에 Get Loose 데뷔하면서 많은 압박감을 받았을 것 같은데 소감이 어떠신지 뭐 스트레스 받은 거 있는지 한번 말씀해 주시겠어요?
พูดพูดภาษาเกาหลีได้ไหมครับให้พูดโอเคให้พูดให้ Yongkwon พูดได้
ขอตัวแทนแบบว่า member ไทยคนหนึ่งแล้วก็ member เกาหลีคนหนึ่งละกัน
태국 멤버 한 명, 한국 멤버 한 명.
부담감에 대해서
네, 뭐 이런 거 부담감
사실 백삼십오 일 만에 저희가 데뷔를 하게 돼서 부담감이 없던 건 아니고 저희가 그렇게 늦어진 만큼 정말 준비를 잘해서 팬분들께 보여드려야겠다라고 생각을 해서 부담감이 좀 있긴 했었는데 오늘 저희가 무대에 최선을 다하고 모든 걸 다 쏟아부어서 후회는 없다고 생각합니다. 만족합니다.
ก็จริงๆแล้วต้องยอมรับเลยนะคะ เพราะว่าการที่พวกผมได้เดบิวต์มาเนี่ยค่ะ ก็ตั้งแต่ที่คัดเลือกมาเนี่ยก็ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบห้าวันนะคะกว่าจะได้เดบิวต์ มา ก็ต้องยอมรับเลยว่ามีความกดดันค่อนข้างสูงมากเพื่อที่จะได้มอบเวทีที่มัน perfect ให้กับทุกคนนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าเราทุกคนนะคะตั้งใจเป็นพิเศษมากๆ ก็รู้สึกว่าอ่าได้มอบเวทีตามที่พวกผมตั้งใจไว้ ก็รู้สึกดีใจครับ
ครับสำหรับพีนัทนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นจากหลาย ๆ ช่องทางว่าเราผ่านอะไรมาบ้างจาก behind the scene เนาะทุกคนก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นความลำบากทางด้านภาษา หรือว่าบางทีก็สื่อสารไม่เข้าใจกันเกิดปัญหากันนิดหน่อย แต่เราก็ยังผ่านมันมาได้ว่าเหมือนที่พี่โอ๊คพูดอะครับ เรามีเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าหลาย ๆ คนจะร้องไห้บนเวทีว่าแบบมันปลื้มปริ่มตื้นตันใจมากครับ ที่เรามาถึงจุดนี้ได้ครับ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับที่ support เรา
กำลังจะถามเลยว่าชื่นอกชื่นใจแค่ไหนที่แบบ stage แรกแล้วแฟนๆมากันแน่นขนาดนี้เออกับที่โปรเจกต์ด้วย
그 일단 이번에 팬분들에게 이렇게 무대를 보여줄 수 있게 되었는데 얼마나 기쁜지 소감 듣고 싶습니다.
ก็ดีใจมากๆครับ ภูมิใจมากๆด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกคือเราทิ้งช่วงเวลาไปนานมากอยู่แล้ว ตามที่เอ่อทุกคนทราบกันคือเวลาที่วงใดวงหนึ่งมันทิ้งช่วงนานเนี่ยแฟนคลับก็จะเริ่มหายไปหายไป แต่กลับกลายเป็นว่าแฟนคลับของ Seven SevenStars หรือ The Seven ในทุกวันเนี้ยเขายังอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้คือเราเราดีใจมากมันอธิบายเป็นคำพูดออกมาไม่ถูกจริงๆครับ พอยิ่งเห็นโปรเจกต์อีกยิ่งคือแบบบทน้ำตามันจะแตกครับแต่ผมร้องเพลงผมร้องเพลงต่อผมไม่ร้อง
มิชีอันนี้เอ่อเป็นแผลจากอะไรเอ่ย
그 상처 어떻게 난 건지 알려주시겠어요?
어, 저희가 이제 데뷔 연습을 하다가 제가 춤을 추다가 이미 손가락이 부러지게 되었는데 그래도 팬분들에게 준비한 만큼 열심히 다 보여주고 싶었는데 아쉬운 마음이 너무 많이 컸고 다음번에는 더 좋은 모습을 보여, 좋은 모습을 보여드리고 싶습니다. 감사합니다.
ครับก็คือระหว่างที่พวกผมได้ซ้อมเพื่อที่จะมอบเวทีในวันนี้ให้นะคะ ก็ซ้อมเต้นอยู่แล้วก็ผมก็มีการบาดเจ็บนะคะนิ้วผมก็แบบหักอะไรนะครับ ก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วผมก็ตั้งใจที่จะมอบเวทีให้ดีกว่านี้ แต่ว่ารู้สึกแบบเสียดายที่แบบมีอาการแบบนี้อะไรเงี้ยครับก็หวังว่าอ่าเวทีข้างหน้าหรือว่าผลงานรอบหน้านะคะ ก็จะมอบให้แบบเต็มที่กว่า แล้วก็perfect กว่านี้นะคะ
แล้วแฟนๆอาจจะเป็นห่วงตอนนี้ก็คือโอเคแล้วหรือยังคะกับอาการ
그 손가락 다쳐서 팬분들이 엄청 많이 속상해할 것 같은데 지금 좀 나아지셨는지 궁금합니다.
어, 디큰 점점 좋아지고 있습니다. 감사합니다.
ดีขึ้นนะ
ก็ดีขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะ
ครับ
ก็เริ่มหายดีขึ้นแล้วค่ะ
ใช่
แล้วอย่างในวงเราเนี่ยอาจจะมีแฟนๆหลายคนที่แบบว่าติดตามกันมาตั้งแต่ในรายการ แต่ว่าบางคนอาจจะแบบเพิ่งมารู้จักเรากับ stage นี้อันนี้อยากจะทราบว่าเราแบ่งกันอ่าเป็น main vocal เนาะแล้วก็ main main dance เป็นเต้นเป็น ใครกันบ้าง
그리고 일단은 저희 지금 어, 버라이어티부터 응원의 팬분들도 있을 테고 오늘 쇼케이스를 통해서 팬분들이 된 분들이 계실 텐데
네.
멤버분들 각 포지션이 어떻게 되는지 소개 좀 부탁드립니다.
ครับผมพีนัทเป็น sub vocal
พี่ป่านแนะนำเลยก็ได้พี่ป่าน
อ่าจริงๆผมว่าผมน่าจะขอตัวไปโทรไปถามท่านประธานครับว่าใครอยู่ตำแหน่งอะไรบ้างจริงๆพวกเราก็
ใช่
เรียกได้ว่าฝึกในหลายๆด้านเลยครับผมเรียกยังไม่ได้แบบมีอะไรที่ตายตัวครับผมใช่
ในในทุกๆด้านเลย ใช่ถ้าเป็นตายตัวหน่อยก็จะเป็นพี่ Yongkwon เป็น leader ครับใช่
ใช่
อ่ะก็เดี๋ยวแฟนๆรอติดตามว่าใครจะทำหน้าที่อะไรเนาะ
ครับผม
อ่าเรามีชื่อวงแล้วแล้วในส่วนของชื่อแฟนคลับชื่อด้อมเราอะไรเงี้ยค่ะจะมีประกาศออกมาเร็วๆนี้ไหมเอ่ย
สำหรับชื่อแฟนคลับหรือชื่อด้อมนะครับ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันนิดนึง เพราะว่าตอนนี้พวกเราก็ได้รับการเสนอมาหลายชื่อเหมือนกันเนาะซึ่งเป็นชื่อที่ความหมายแต่ละอันก็คือแบบเลือกไม่ถูกจริงๆครับ ก็เรากำลังโหวตกันแล้วก็เลือกชื่อที่ดีที่สุดที่เหมาะกับทุกคนแล้วเชื่อว่าแฟนๆทุกคนน่าจะชอบกันครับ
เดี๋ยวประกาศทีทาง Official ครับผมให้รับชม
ใช่ ครับ
มีแบบว่าแบบมีแคนดิเดตชื่อบ้างไหมว่าเอ๊ะมีชื่อไหนที่เริ่มส่งมาแล้วกำลังคัดเลือก
จริงๆ ตอนนี้เรามีกันแล้วครับ
저 희 팬덤명 후보 혹시 있으시면 살짝 알려주시겠어요?
แต่ เราพูดได้ไหม
ยังยังไม่แน่ใจค่ะ
อย่าดีกว่าครับอย่าดีกว่าครับ
ไม่แน่ใจ ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจค่ะ
ยังไม่แน่ใจ
อ่า
แต่ว่าก็มีมีมีไว้แล้ว
ใช่ตอนนี้มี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 เลือกกันอยู่ครับ
ใช่ครับ คิดเยอะๆนะครับ
<laughs>
อ่ะสมัยสมัยอ่ะใกล้ๆนี้ไหมเอ่ยใกล้ๆนี้ไหมเร็วๆนี้ไหมที่แฟนๆจะได้รู้แล้ว
เร็วเร็วเร็วนี้ครับผม
อ่าเร็วเร็ว
เร็วเร็วนี้ครับแฟนๆจะได้รู้ชื่อแฟนคลับชื่อด้อม
อ่ะไหนวันนี้เนาะเพลง Debut Stage ของเราเป็นเป็นยังไงบ้างเราแบบว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้เล่นเพลงนี้บนเวทีให้แบบแฟนๆแล้ว
그 이번에 Get Loose 이제 노래를 냈는데 첫 무대를 선보였어요. 이번에 Get Loose 무대 한 소감이 어떤지 알려주시겠어요?
어, 오늘 이렇게 팬 여러분들과 함께해서 너무 좋았고 팬 여러분들께 감사드리고 항상 더 좋은 모습 많이 보여드리는 THE7이 되겠습니다.
ครับก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆนะคะที่ได้มีโอกาสได้เอ่อมอบเวทีให้กับแฟนๆแล้วก็ได้มีเวลาแบบร่วมกับแฟนๆทุกคนนะคะก็ยังไงก็คือฝากตัวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะสุดท้ายเลยนะคะไหนๆเราก็เป็นกลุ่มลูกผสมเนาะกับไทยกับเกาหลีเราอยากให้ member เกาหลีนะคะพูดภาษาไทยหนึ่งประโยคให้แฟนๆจดจำกันเลยวันนี้แล้วก็ member ไทยพูดภาษาเกาหลีกันอันหนึ่งคำก็ได้
이제 마지막으로 우리 한국 멤버들은 팬분들에게 조금 인상이 남을 수 있는 태국어로 한 문장 말해주시고 우리 태국 멤버분들은 한국어로 한 문장씩 말해주시겠어요?
พี่นับก่อนนะ
พี่นัดก่อนนะ นี่ไงหนึ่งประโยค <laughs> เสร็จแล้วเหรอ พี่นัดก่อนนะไงหนึ่ง
ก็คำที่พี่นัทจะพูดก็คือสุโกฮาชอซึมิดาครับแต่ว่า
โอ้ย
เอ้ย
ขอบคุณที่ทำงานหนักครับ
ตายแล้ว ว่าจะใช้อันนี้ ใช่
아, 이거는 저희끼리 이게 피넛이 얘기한 거에 연장선이긴 한데 어차피 사무년이라고 하잖아요. 저희가 중, 농담으로 하는 말이고
อันนี้พอดีที่พี่นัทพูดนะคะมันเป็นมีมในวงเพลงนี้อะค่ะแล้วก็ที่
อ่าโอเค
พูดก็คือมัน
อ่า
เล่นกันนะคะมันเป็นมีมกันในวง
ความหมายแบบนี้เราไม่ใช่คำ
ขอบคุณที่แต่งงานนะคะ
แต่ง
อะไร
คือ
แต่งงาน
คือตอนแรกเขาจะพูดว่าขอบคุณทำงานหนักแต่ว่าเขาพูดผิดครับเป็นขอบคุณที่แต่งงานแล้วเพื่อนก็เลยลองใช้กันตลอดเลยครับใช่ ของเยอะเหรอ
ใช่ครับ
เอ่อ
웃을 수 있단 걸.
เอ้ย ใจร้ายอ่ะ사랑해요 추워요 더워요 배고파요
มันเกินหนึ่งคำแล้ว
คุณหมดแล้ว
ผมเป็นซุมซุมภาบุรุษครับ
อีกอีก
อ่า
เชื่อได้ไหม
เชื่อต้องเชื่อนะ
저는
그거 해줘. 사투리 해줘, 사투리.
행님 저 쌍남자입니다
อะไรอ่ะ
อ๋อผมก็แบบประมาณว่าคุณคุณพี่ครับผมก็แมนนะครับอะไรอย่างงี้ ครับประมาณ
โอเคพวกชอบทุกคนครับนะ
เอ้ย
น่ารัก
รักชื่อรักชื่อ
잘 부탁드립니다.
จอจอยนะคะ
พี่นัทเอาแล้ว
นี่นี่
ไม่ใช่
รถไฟไง
ใช่
돈 없어, 돈 주세요.
ขอเงินเหรอ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ